สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาพามาชมเครื่องเทศของชาวยุโรปนะครับ ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ ต้นโรสแมรี่ครับ ต้นโรสแมรี่เป็นสมุนไพรของชาวยุโรปนะครับ ที่รู้จักกันดีทั่วโลกทั้งรวมทั้งไทยด้วยนะครับ เป็นผักสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมครับ เป็นโรสแมรี่ที่มีดอกสีฟ้านะครับ เขามีหลายชนิดด้วยกันนะครับ เป็นผักสมุนไพรเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมนะครับ หอมติดมือนะครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่เครื่องเทศที่ดับกลิ่นคาวปลาพวกสเต็กเนื้อแกะนะครับ ที่เมืองไทยก็ปลูกได้นะครับ โรสแมรี่เป็นพืชอายุหลายปีนะครับ พามาชมต้นนี้อายุประมาณบ่ต่ำกว่า 40-50 ปีแล้วนะครับ เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ เป็นรูปเข็มนะครับ รูปแหลม ยาวได้ 2 ถึง 4 เซนติเมตรนะครับ ใบของเขาครับ เป็นรูปแหลมรูปเข็มนะครับ เป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมนะครับ พี่น้องครับ คนไทยเรารู้จักดีนะครับ รู้จักกันทั่วโลกครับ ตอนนี้ก็ปลูกได้เมืองไทยได้ทุกภาคนะครับ เป็นพืชที่ชอบอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เป็นพืชที่ปลูกได้ทั้งเมืองหนาวและเมืองร้อนนะครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ ต้นนี้อายุเก่าแก่แล้วครับ ประมาณ 40-50 ปีนะครับ เบื้องลำต้นของเขาครับพี่น้องครับ โรสแมรี่ครับ เป็นพืชอายุหลายปีนะครับ ดูลำต้นของเขาครับพี่น้องครับ อายุ 40-50 ปีแล้วนะครับ เป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะครับ เป็นพืชทรงพุ่มสวยนะครับ พี่น้องครับ ปลูกใส่ปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ เป็นพืชคู่ครัวเรือนนะครับ มีกลิ่นหอมครับพี่น้องครับ แมลงมักชอบนะครับ ดอกของเขาครับ พวกแมลงผึ้งนะครับ ชอบมาเอาน้ำหวานนะครับ เป็นสมุนไพรเครื่องเทศนะครับ เป็นสมุนไพรดับกลิ่นคาว พวกสเต็กเนื้อแกะนะครับ เป็นสมุนไพรที่ให้น้ำมันหอมระเหยได้ดีครับ สำหรับสรรพคุณของเขาครับ ช่วยแก้หวัดแก้ไอนะครับ เป็นผักเครื่องเทศที่ช่วยให้ชุ่มคอนะครับ แก้หวัดแก้ไอ เป็นสมุนไพรที่ช่วยลดการอักเสบนะครับ ต้นโรดแมรี่ สมุนไพรเครื่องเทศ ที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักดีนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับได้ก็ได้นะครับ พี่น้องครับ ต้นนี้คืออายุ 40-50 ปีแล้วนะครับ Esan Madame Tik กะไทยอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ เป็นสมุนไพรที่สามารถปลูกได้ที่เมืองไทยนะครับ และคนไทยรู้จักดีครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำและก็เมล็ดนะครับ ต้นของเขาเก่าแก่มากครับพี่น้องครับ เพราะมีอายุ 40-50 ปีแล้วนะครับ เป็นพืชที่อายุหลายปีครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาชมสมุนไพรเครื่องเทศ ต้นโรดแมรี่ เป็นเครื่องเทศที่สามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ